กำลังคิดว่าจะได้กินกาแฟฟรีพอดีเลยนะคะ เมื่อกี้เจอกับหนุ่มชุมพร ตอนนี้มาเจอสาวชุมพรนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนนะ เป็นผีตองเหลืองสมัยก่อนเพื่อนถามว่า ตัวเองเป็นคนจังหวัดไหนไม่เคยตอบคำถามนี้ได้เลย เกิดอีกที่หนึ่งโตอีกที่หนึ่งเรียนหนังสืออีกที่หนึ่งทำงานอีกที่หนึ่งมีชีวิตครอบครัวอีกที่หนึ่งนะคะ มีลูกก็เกิดสามจังหวัด คนหนึ่งเกิดท้องที่ตรังเกิดปัตตานี คนหนึ่งท้องปัตตานีเกิดยะลา คนหนึ่งท้องนราธิวาสไปเกิด นะคะ ไปเกิดที่หาดใหญ่อ่าเห็นไหมคะ ชีวิตมีความหลากหลาย นะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์วรเชษฐ์ที่ให้โอกาสได้มาแชร์กันในวันนี้นะคะ ตั้งแต่เล็กเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือตั้งแต่จำความได้ หนังสือที่พ่อกับแม่จะคาดหวังให้มากที่สุดคือการ์ตูนเล่มละหนึ่งบาท ถ้าสอบได้ที่หนึ่งสอบได้เกินไม่เกินเลขสิบตัวนะลำดับที่สิบพ่อจะให้หนังสือเป็นของรางวัล ไม่มีเงินซื้อเราก็ไปแอบดูเมื่อก่อนจะมีร้านหนังสือที่อยู่ติดกับข้างโรงเรียนก็จะไปแอบอ่านในร้านตลอด ถ้าสอบได้พ่อก็จะให้หนังสือการ์ตูน การ์ตูนทวีปัญญาอ่านมันทุกเล่มนะคะ ต่อจากการ์ตูนทวีปัญญาก็กลายมาเป็น นะคะ ในเรื่องของขายหัวเราะ ใครเคยอ่านไหมคะ เป็นคนที่ไม่เครียดจัดการความเครียดได้ด้วยตัวเอง เพราะชอบอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือทำให้เรารู้จักคนนะคะ รู้จักวิถีชีวิตของคน และสิ่งหนึ่งที่ต้องทำทุกวันก็คือ การเอาหนังสือมาอ่านข้างรถ เพราะพ่อเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะคะ เป็นนายช่างในอู่ซ่อมรถ นั้นเราทุกวันก็คือจะต้องเอาหนังสือมานั่งพิงรถ แล้วก็อ่านให้พ่อฟัง มาเป็นการสร้างประสบการณ์เรื่องของการทักษะการอ่าน พ่อก็อ่านไปพ่อก็ถามไป อ่านไปก็ถามไป สิ่งที่ได้มากับตัวคือทักษะการพูดและการสื่อสารที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลย เปลี่ยนตัวเรามานะคะ ขึ้นพูดที่ไหนไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้เตรียมก็พูดได้ค่ะ นะคะ หนังสือที่ชอบที่สุดก็คือพลนิกรหงวน เป็นหนังสือตลกนะคะ ชุดนี้อ่านเกือบทุกเล่ม อ่านตั้งแต่อ่านหนังสือออกจนอ่านจนคือถ้าไปห้องสมุดที่โรงเรียนไม่มีเงินซื้อค่ะ ในห้องสมุด ยืมทุกเล่ม ตู้นวนิยายทุกตู้ ตู้หนังสือประวัติศาสตร์ทุกตู้ อ่านหมดทุกตู้ เพราะเป็นคนชอบอ่าน ชอบอยากรู้เรื่องเพื่อน นะคะ หนังสือที่คุณพ่อชอบ พ่อชอบอ่านบางกอก อ่านให้พ่อฟังเพราะพ่อมือเลอะติดน้ำมัน ไม่สามารถอ่านหนังสือเองได้ พ่อจะซ่อมรถ เราก็นั่งอ่านบางกอกให้พ่อฟังนะคะ มีเราก็เลยติดบางกอกอ่านตั้งแต่เล่มสามบาทจนเล่มยี่สิบบาทนะคะ เลิกอ่านปีห้าเจ็ดนะคะสองห้าห้าเจ็ดที่บางกอกปิดตัวลงก็เลยไม่ได้อ่านอีกเลยนะคะ ก็เป็นนวนิยายเรื่องของบางกอก นะคะและอีกอย่างนึงที่พ่อพ่อบอกว่า หนังสือที่สอนทักษะชีวิตได้ดีต้องอ่านหนังสือจีน นะคะมีวิทยายุทธกำลังภายในและวิธีคิดมีบทกวีให้เราได้ศึกษา ถอดวิธีคิดของคนก็อ่านนะคะเนี่ยซอ ซอริวเฮียง ลิปมีดสร้างดีอ่านอ่านหมดเลยแล้วทำให้เราเขียนทักษะการเขียนภาษาไทยของเราเขียนหนังสือได้ถูกต้องด้วย นะคะ มันก็เป็นทักษะที่พ่อฝึกให้เราได้เรียนรู้การอ่านหนังสือจากที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเรียนรู้วิถีชีวิตของคน ไม่เคยกลัวคนสามารถคุยกับคนได้เนี่ยจำทำงานจนป่านนี้รัฐมนตรีมากล้าคุยกับรัฐมนตรีเขากลัวหัวหน้าวิ่งไปด้านหลังเนี่ยเขาส่งปริชาติถีบออกไปเนี่ยไม่ต้องกลัวกล้าพูดแน่นอนนะคะเป็นม้าตายเป็นด่านด่านหน้าของทุกคนนะคะ ชีวิตในวัยรุ่นเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเที่ยวนะแต่โตขึ้นมาเที่ยวทุกจังหวัดก็แปลกเหมือนกันนะคะชอบอยู่กับหนังสืออ่านนิยายอ่านทุกอย่างชอบมากแล้วก็ บุพเพสันนิวาสถูกบังคับให้ไปเรียนพยาบาลหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้ใครคิดว่าจะไปเรียนพยาบาล ต้องไปอาบน้ำให้คนอื่น ญาติก็ไม่ใช่พ่อแม่ก็ไม่ใช่เขาต้องถอดเสื้อผ้าแดมทำความสะอาดร่างกายนึกในใจว่าทำไมชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่งแม่เราไม่สบายเราเห็นพยาบาลทำทุกอย่างให้แม่เราหมดเลยเราก็เลยคิดว่าอ๋อ พยาบาลเขาทำได้เนาะ เขาไม่ได้เป็นลูกของแม่เราอ่ะเขาอาบน้ำเขาเช็ดตัวตั้งแต่นั้นเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่คือตั้งใจเรียนพยาบาลจนจบ เป็นคนที่ได้เอเรื่องการพยาบาลคนเดียวของรุ่นด้วยซ้ำไป ฉีดยาเชื่อไหมคะว่าเพื่อนหัดสองสามทีไปนอนนี่ปักหมอนหมื่นครั้งต่อการฉีดยาหนึ่งเข็มเวลาไปสอบทำทุกคืน นอนก็ยังอยู่เงี้ย เก้าสิบองศา สับคิว ทำอยู่อย่างเงี้ยถึงกล้าไปสอบดีมอนแล้วก็เป็นคนสอบคนนั้นที่อาจารย์ไว้ใจมากที่สุดเวลามีคนมีนักเรียนพยาบาลที่ไม่สบายอาจารย์ก็จะบอกว่าปาริชาติไปให้น้ำเกลือเพื่อนหน่อยปาริชาติไปฉีดยาให้เพื่อนหน่อยเราก็จะเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์นะคะ เรียนจบกลับไปทำงานนะคะย้ายติดตามครอบครัวไปอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เฮ้ย คนที่นี่ ทำไมคลุมหน้าคลุมตาแบบนี้เฮ้ยคนที่นี่ ทำไมเขาถึงไม่มาฉีดวัคซีน คนที่นี่ทำไมเขาคลอดที่บ้าน คนที่นี่ทำไมเขาใช้ภาษาแบบนี้ คนที่นี่ทำไมไม่ยอมมารับบริการทำไมถึงมีความเชื่อผิดๆคนที่นี่คนที่นี่คนที่นี่ ไปเจออาจารย์หมอท่านหนึ่งบอกว่าปาริชาติ ก่อนเธอจะทำงานเธอเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านคือหนังสือคำว่าบริบท มันบอกให้เราเห็นอดีตของพื้นที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมต่างภาษาต่างศาสนา มีคนหลากหลายที่อยู่ที่นี่ต่างความคิด เขาไม่ฉีดวัคซีนเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะวัคซีนเป็นฮารอมคือเป็นสิ่งผิดที่เอาสารพิษไปเอาเชื้อโรคไปสกัดเป็นวัคซีนแล้วฉีดเข้าไปในคน เพื่อให้คนสร้างแอนติบอดีมาเพื่อที่ต้านกับเชื้อโรคตัวนั้น เขาถึงถือว่าฮารอมเหมือนบุหรี่อะค่ะสูบเข้าไปแล้วมันเป็นฮารอมมันผิด คนพื้นที่มุสลิมเนี่ยเขาจะใช้ศาสนาเป็นวิถีชีวิตกินไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่มีลูกกินยาคุมถือว่าตัดสายพันธุ์ไม่มีการสืบชาติกำเนิดถือว่าบาปนี่คือคนมุสลิมเขาคิดแบบนี้เลยไม่เหมือนเราลูกมากเนาะเราเลี้ยงลูกด้วยคุณภาพแต่คนมุสลิมเนี่ยเขาเลี้ยงลูกเยอะๆไว้ช่วยทำนาเวลาจะไปฮัจญ์ก็เก็บลูกคนละสองหมื่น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 ลูกสิบคนได้สองแสนไปฮัจญ์ได้เลยวิธีคิดต่างเราต้องเข้าใจความเป็นบริบทของเขา พอไปอยู่ในพื้นที่เราต้องอาศัยอยู่บนความต่างนะคะ เราต้องไปอาศัยความต่างว่าเฮ้ยคนที่นี่เขามีวิถีชีวิตเขากินไม่เหมือนเราเขากินหวานเขากินมันเขากินเค็มเขากินบูดู โชคดีนะบูดูเป็นปลาทะเลนะเพิ่งไปแจ้งที่ศรีสะเกษว่าทำไมคนกินบูดูถึงไม่เป็นพยาธิเพราะมันใช้ปลาน้ำเค็มมาทำมาหมักเหมือนปลาร้าแต่คนทางอีสานเขาใช้ปลาน้ำจืดเอามาหมักทำปลาร้า กินต่อนกินดิบมันถึงได้เป็นพยาธิเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้เป็นใบไม้ในตับได้อันนี้คือที่มาเห็นไหมว่าความต่างการกินปลาร้าเหมือนกันแต่กินกันคนละภาคก็เป็นกันคนละโรคบ้านเราก็จะเป็นโรคหวานมันฉันคือเธอรู้จักไหมคะหวานมันฉันคือเธอคือความดันเบาหวานไขมันสุดท้ายก็จะไปตบจบด้วยไตวายอ่าอะไรพวกนี้หรือตอนนี้ฮิตมากนะคะ คนปัตตานีจะมีการเสียชีวิตที่ต่างตอนนี้กินชาบูรู้จักชาบูใช่ไหมคะ เกาหลีเข้ามาญี่ปุ่นเข้ามานะคะทุกคนกินชาบูปิ้งย่างตอนนี้อัตราการเสียชีวิตจะเทการนำไปทางมะเร็งอ่าเนี่ยเป็นวิถีของการกินฉะนั้นเราถึงการทำงานเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะจัดรูปแบบบริการที่จะให้คนที่นี่ค่ะ เขาสามารถที่จะเข้าถึงบริการได้อย่างแท้จริงมีความรู้ในการดูแลสุขภาพตัวเองได้เราจึงเปลี่ยนรูปแบบการจัดบริการใหม่หมดนะคะ อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้เช่น ตรวจมะเร็งปากมดลูก ผู้หญิงเราอายแต่เรายังกล้าขึ้นขาอย่างให้หมอตรวจแต่ผู้หญิงมุสลิมตั้งแต่นะคะหัวเข่าจนถึงหน้าอกคนอื่นที่ไม่ใช่สามีเห็นไม่ได้เอาและจะทำให้คนพื้นที่สามจังหวัดเนี่ย ตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ไงซึ่งเป็นอัตราการเสียชีวิตที่สูงสุดของสตรี หนึ่งผู้นำศาสนาบอกว่าเวลาตรวจต้องไม่ให้ใครรู้ต้องเป็นความลับ อันที่สองก็คือต้องให้ผู้หญิงขออนุญาตสามีก่อนถึงจะตรวจได้ อันที่สามก็คือว่า เราจะต้องไม่ไปโฆษณาไม่ทำให้ใครรู้เลยว่าบ้านนี้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูก วิธีการต้องจัดบริการใหม่หมดเลยนะหนึ่งสมัครใจตรวจตรวจที่รพสตมาสกิดสกิดตรวจให้ อันที่สองคือขอตรวจที่บ้านเอาสเปคูลัมใส่กระเป๋าแล้วเดินไปตรวจให้ที่บ้าน อ่าก็ตรวจให้ อันที่สามอายหมอเห็นหน้าหมอแล้วนึกถึงได้ว่าหมอเห็นของลับของเขาพาไปตรวจที่โรงพยาบาลไหมเป็นการจัดบริการที่ตรงตามความต้องคุณเลือกได้เลยคุณจะจิ้มหนึ่งจิ้มสองจิ้มสามเหมือนเราเลือกโปรโปรโมชั่นของโทรศัพท์อะค่ะ เราอยากได้แบบโทรโทรมากอยากได้เน็ตแรงอยากได้แบบไหนเราสามารถเลือกการบริการเราก็จัดให้ตามที่เขาต้องการได้นะคะวัคซีนก็เหมือนกัน ตอนนี้นะคะวัคซีนเมื่อก่อนต้องขวดหนึ่งฉีดสิบคนตอนนี้มี one dose หนึ่งขวดฉีดหนึ่งคนเป็นการป้องกันการสูญเสียแล้วก็เป็นการให้ความรู้ความเข้าใจตอนนี้ปัตตานีถ้าทุกคนรู้นะคะว่าเรากำลังเกิดโรคระบาดตั้งไอกรนเรากำลังย้อนยุคกลับสู่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนื่องจากโควิด พอคนไปฉีดโควิดคนก็มีความเชื่อว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วมันทำให้ประสิทธิภาพของร่างกายลดลงตอนนี้คนก็จะบอกว่าโน่ วัคซีนทุกชนิดเนี่ยคือวัคซีนโควิดฉันไม่ฉีดฉันกลัวตาย ก็เลยทำให้ปัญหาเรื่องของโรคกำลังทวีความรุนแรงเกิดขึ้นมาในพื้นที่สามจังหวัดแต่เราสาธารณสุขก็ยังสู้ต่อไป เรายังเรื่องของการให้ความรู้ตอนนี้ผันตัวเองมา รู้เองไม่ได้แล้วเราต้องมารู้รู้ร่วมกับคนอื่นทำคนเดียวไม่ได้แล้วต้องมีทีมมาทำต้องให้เขารู้ใกล้เคียงกับเราหรือเท่าๆกับเราว่าเรามีวิธีคิดเราอยากทำอะไรเราทำได้ไหมถ้าเราจะทำอย่างเนี้ยถ้าคุณจะทำร่วมเนี่ยคุณจะทำแบบไหนผู้นำจะช่วยอะไรอบต.จะช่วยอะไรผู้ใหญ่บ้านจะช่วยอะไรนะคะอสมจะช่วยอะไรชาวบ้านเองจะช่วยอะไรผู้ปกครองจะช่วยใครมีอิทธิพลสูงสุดในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณเชิญเข้ามาคุยเชิญเข้ามาทำเมื่อก่อนนะคะการคลอดคลอดที่บ้าน ต้องไปนั่งคุยกับโต๊ะบีแดว่าโต๊ะโต๊ะทำได้หมดเลยนะทำคลอดเดี๋ยวนอนดู นี่จบผดุงครรภ์เหมือนกันจบพยาบาลและการผดุงครรภ์เดี๋ยวนอนดูให้โต๊ะทำแต่ถ้าเมื่อไหร่โต๊ะทำไม่ได้เดี๋ยวหนูทำเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หน้าปกสมุดของคนท้องคนนี้มีสมุดมีสติกเกอร์สีแดงติดอยู่แสดงว่าเสี่ยงอย่าทำคลอด เพราะอาจจะทำให้โต๊ะเป็นเอดส์ติดเชื้อทางเลือดสู่เลือดได้เพราะว่าโต๊ะไม่ได้ใช้ถุงมืออ่ะเอาใหม่สอนให้ใส่ถุงมือเอาเครื่องมือไปนึ่งให้เอามีดไปลับให้ตัดสายสะดืออย่าใช้ไม้ไผ่แล้วเปลี่ยนวิธีการใหม่แล้วนอนดูสบายกว่ากันเยอะเลยพอคลอดเสร็จก็เอาไปอาบน้ำแล้วก็เขียนใบรับรองว่าทำคลอดโดยเราโต๊ะบิแดได้เงินสองร้อยเอามาอีกโต๊ะไม่เอาแล้วมันเสี่ยงโต๊ะเหนื่อยแล้วแก่แล้วเฝ้าคนคลอดต้องเฝ้าหลายวันเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะนะ ส่งไปคลอดโรงพยาบาลแล้วโต๊ะมานวดหลังคลอดนวดกระตุ้นน้ำนมนวดยกมดลูกนะคะนู่นนี่นั่นสมุนไพรให้เคสละสามร้อยนวดสามวันหาคงประมาณหาอะไรมาให้ซึ่งมันทำให้โต๊ะบีแดแก่ๆก็สบายใจฉันไม่ต้องไปนั่งเฝ้าคนกว่าจะคลอดตามบ้านสามวันหุงข้าวกินกันรอบบ้านเลยคลอดคนเดียวนะคะข้างบ้านนี่ต้มข้าวต้มหุงข้าวทำข้าวยำกินกันรอกันสามวันสามคืนคลอดไม่ออกต้องพาไปโรงพยาบาลอีกนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของพื้นที่สามจังหวัด นะคะ เราอยู่ที่นี่นะคะอาจารย์เชษฐ์เคยไปพื้นที่แห่งนี้แล้วไปเขียนเรื่องเล่าของการทำงานของพยาบาลชุมชนให้ที่นี่นะคะเราสามารถสร้างที่นี่ให้เป็นชุมชนที่เป็นพหุวัฒนธรรมเป็นเมืองสุขภาพดีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ภูมิใจมากเลยนะคะเคยได้รับรางวัลจากอาจารย์หมอนะคะท่านศาสตราจารย์ประเวศวสีเคยให้รางวัลในเรื่องของวิธีคิดการจัดการเรื่องของ เยาวชนต้านยาเสพติดเอาเด็กเยาวชนมาทำดาวะในมัสยิดในหมู่บ้านนะคะแล้วสอนเขาเรื่องของการใช้หลักศาสนาในการที่จะบำบัดนะคะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เคยนำหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์เชษฐ์กับอาจารย์ปูลงไปเขียนในพื้นที่มอบให้กับนะคะท่านปลัดกระทรวงในขณะนั้นนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนวิธีคิด จากที่อยู่รพสตทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพยาบาลตอนนี้อัพตัวเองขึ้นมาอยู่สตจเพราะคิดว่าวิธีคิดคิดคนเดียวไม่ได้เราต้องถ่ายทอดวิธีคิดวิธีทำสู่คนรุ่นหลังก็กลายมาเป็นครูก็คือเป็นครูฝึกอสมของจังหวัดปัตตานีเอาวิธีคิดวิธีการทำงานถ่ายทอดให้กับอสมการเรียนของอสมปัตตานีล้ำไปถึงขนาดว่าเราเรียนแบบระบบซูมออนไลน์นะคะให้ความรู้ทีละสองชั่วโมงแต่เดือนละครั้งไม่ต้องอบรมทั้งวันไม่ต้องเสียเวลาคุณยังตัดยางได้เหมือนเดิมนะคุณยังไปทำนาได้คุณจะไปทำขอวันละสองชั่วโมงจะเอาช่วงไหนมาคุยกันแล้วเราก็มีการสอนให้นะคะเราก็ได้รับนะคะตอนนี้เป็นครูฝึกอสมก็ดูแลเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนเพราะว่าคนคนเดียวทำอะไรไม่ได้แต่เรามีอสมถึง เจ็ดพัน คนกระจายไปทั้งจังหวัดปัตตานีสร้างให้เขาเข้มแข็งเพื่อไปดูแลคนโดยใช้หลักการเดียวว่าเราจะต้องนำหลักการศาสนามานำการสาธารณสุขมันจะได้ไม่มีข้อขัดแย้งนะคะไปตรงไหนคำว่าระเบิดจะไม่มีตะปูเรือใบเราจะไม่มีเราจะคุยกันคุณอยากได้อะไรเช่นวัคซีนนะคะเขาฉีดวันพุธแต่แต่พื้นที่ของเราจะฉีดวันศุกร์เพราะวันศุกร์พื้นที่จะหยุดงาน วันเสาร์เราให้พยาบาลอยู่เวรเสาร์อาทิตย์เพื่อดูแลเด็กป่วยเราต้องจัดบริการให้สอดรับกับความเป็นพื้นที่ของเขาเราถึงจะอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ได้ค่ะจากการที่อ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้เราได้ประสบการณ์ว่าเราจะวางแผนการทำงานอย่างไรเราเรียนรู้วิธีคิดเรียนรู้เรื่องคนการที่เราอ่านหนังสือมามากสมัยเด็กมันสร้างความรู้ความมั่นใจนะคะสร้างความเข้าใจในคำว่าคนหรือคำว่ามนุษย์ให้กับเราในการทำงานขอบคุณอาจารย์เชษฐ์ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทอดประสบการณ์การอ่านหนังสือในวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณพี่ปาริชาติแก้วทองประคำนะคะ แล้วก็ถือโอกาส